ข่าวจริงอนุมัติแล้วเพิ่มเงินให้ทั่วประเทศนะคะ เริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เงินอะไรและกลุ่มไหนได้บ้างรีบฟังด่วนค่ะ อัปเดตข่าวสารมาตรการช่วยเหลือประชาชนล่าสุดประจำวันนี้นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข่าวดี มาตรการช่วยเหลือประชาชนล่าสุดมาแจ้งให้ทราบนะคะ วันนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนมสามสามนะคะ โดยข่าวดีล่าสุดนะคะ ทางสำนักงานประกันสังคม เขาได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวดีประชาชนว่า ตอนนี้ได้มีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการอนุมัติเพิ่มเงินชดเชยกรณีว่างงานสำหรับผู้ประกันตนมสามสามที่ถูกเลิกจ้างนะคะ จากเดิมได้ร้อยละห้าสิบเพิ่มให้เป็นร้อยละหกสิบมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันนี้ทั่วประเทศค่ะ โดยสำนักงานประกันสังคมนะคะ เขาได้มีการอนุมัติปรับเพิ่มเงินชดเชย กรณีว่างงานให้กับผู้ประกันตนมสามสามกรณีถูกเลิกจ้างนะคะ จากเดิมจะได้รับในอัตราร้อยละห้าสิบของเรทเงินเดือนสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือของเดิมจะได้รับเงินชดเชยสูงสุด อยู่ที่เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ ส่วนของใหม่ที่เพิ่งอนุมัติปรับเพิ่มให้เป็นร้อยละหกสิบของค่าจ้างรายวัน ในเรทเงินเดือนสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็คือของใหม่ที่เพิ่งอนุมัติเพิ่มให้นี้นะคะ จะได้รับอยู่ที่สูงสุดเดือนละ เก้าพัน บาท และได้รับครั้งละไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ หก เดือนนั่นเองค่ะ โดยให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกแปด เป็นต้นไปค่ะ สำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ผู้มีสิทธิ์รับเงินชดเชยกรณีว่างงาน สูงสุดเดือนละ เก้าพัน บาท นาน หก เดือนในครั้งนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้ประกันตนมสามสาม ที่จ่ายเงินสมทบมาแล้ว หก เดือน ภายในระยะเวลา สิบห้า เดือน ก่อนถูกเลิกจ้างหรือก่อนการว่างงานนะคะ โดยมีระยะเวลาการว่างงานตั้งแต่ แปด วันขึ้นไป และจะต้องไปขึ้นทะเบียนผู้ว่างงาน ผ่านทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานด้วยนะคะ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงาน สูงสุดเดือนละ เก้าพัน บาทนาน หก เดือนในครั้งนี้ค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าผู้ประกันตนมสามสาม หากถูกเลิกจ้างลาออกเองหรือว่าว่างงาน สามารถไปขึ้นทะเบียนรับเงินชดเชยกรณีว่างงานได้นะคะ โดยจะได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานสูงสุดอยู่ที่ หก เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อันนี้คือสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนสมควรได้รับ ทุกคนควรที่จะต้องรู้เรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็คือใครที่เป็นผู้ประกันตนมสามสาม และมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ที่แจ้งข้างต้นนี้นะคะ หากท่านถูกเลิกจ้างว่างงานหรือว่าลาออกเอง สามารถไปขึ้นทะเบียนคนว่างงาน เพื่อรับเงินชดเชยกรณีว่างงานนี้ได้เลยนะคะ โดยสามารถไปขึ้นทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน หรือติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ หรือหากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันสังคม โทร หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ